สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีคืนวันนี้คืนวันอาทิตย์นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่7นะครับ7วันที่7นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่7นะครับเป็นวันขึ้น3ค่ำนะครับเอาละแม่ดาทักทายเพื่อนสักนิดนะครับวันนี้เรามาเปิดไพ่ดูดาวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูดาวนะครับไอ้เปิดไพ่นะครับคนเกิดทั้ง8วันโดยพยากรณ์โดยไพ่โหราศาสตร์นะครับเอาละนะครับไปดูคนวันอาทิตย์คือเลข1ครับเลข1คือชาวอาทิตย์ครับอาทิตย์คือเลข1นะครับเลข1ก็คืออาทิตย์นะครับผมจะสับไพ่6ครั้งครับ1 2 3 4 5 6นะครับสับไพ่6ครั้งแล้วก็เรียงไพ่ทั้งหมด12ใบนะครับอยู่ในตำแหน่ง12ราศีนะครับใน12ราศีนี้จะบอกเรื่องราวหรือภพเขาเรียกภพนะครับพอสัมพอพอพานนะครับภพก็แปลว่าเรื่องราวนะครับไม่ได้ใช้ราศีทายนะครับใช้ภพทายนะครับ ผมเป็นโหราศาสตร์แบบลัคนานะครับเขาเรียกใช้ภพทายนะครับเอาละนะครับไปดูคนเกิดวันอาทิตย์นะครับไปดูไพ่ใบที่1นะครับไพ่ใบที่1เป็นเรื่องราวที่ชื่อว่าตนุนะฮะตนุหมายถึงตัวเจ้าชะตาเองนะครับเปิดได้ไพ่เรื่องเกิดได้ไพ่เลขอะไรก็ทายเรื่องนั้นแหละนะครับเปิดได้1กับ6ครับอาทิตย์เลขดาวอาทิตย์เลข1กับดาวศุกร์เลข6นะครับ1 6แปลว่าอะไรนะครับ1คือสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับ6ก็คือการเงินแสดงว่าคนมาที่สัปดาห์นี้มีเรื่องมุ่งมั่นมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องพยายามมีเรื่องต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินพูดไปไพ่ใบที่2นะครับก็คือง่ายๆคนอาทิตย์นะครับมีเรื่องของเนี้ยมุ่งมั่นตั้งใจอะไรทำเกี่ยวกับเรื่องการเงินไปดูไพ่ใบที่2เป็นกระดุมพระหมายถึงการเงินไปดูการเงินเลยว่าแล้วการเงินเป็นอย่างไรล่ะที่คุณตั้งใจนะครับไปดูไพ่ใบที่2นะครับไพ่ใบที่2เปิดได้ดาว2ดาวจันทร์เลข2ดาวพฤหัสเลข5
ค่ะ
2 5นะครับ
ค่ะ
25อยู่ตำแหน่งการเงินนะครับ25เป็นดาวคู่ศัตรู นะครับเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับ เลข25เป็นดาวคู่ศัตรูคือหงุดหงิดและไม่ได้ดั่งใจเรื่องการเงินหรือจะเรียกว่าไม่สมหวังมันไม่เชิงไงมันไม่ได้เลยเอาว่าไม่ได้ดั่งใจนะครับเรื่องการเงินเอาอย่างนั้นดีกว่านี่มิติหนึ่งเอาอีกมิติไหมครับอีกมิติหนึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณเห็นสิ่งใดอยู่เบื้องหน้าอย่าวิ่งเข้าไปใส่ในทันทีคุณจะ เสียมากกว่าได้ นะการเงินใบนี้ไม่ถึงกับดีไม่ถึงกับดีไอเสียนะมันเสียแน่ๆแหละแต่ก็มันมีดีบ้างไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งความรักนะครับปัตตานีนะครับปัตตานีความรักได้1
ค่ะ
2 1 2 6นะครับได้อาทิตย์จันทร์ศุกร์นะครับเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะครับความรักถ้าเป็นผัวเมียกันเขาบอกสัปดาห์นี้ผัวเมียเกื้อหนุนกันดีผัวเมียเกื้อหนุนกันดีโดยเฉพาะผัวเมียที่ทำอาชีพร่วมกันนะเขาบอกดี เกื้อหนุนกันดีแล้วก็ช่วยเรื่องการเงินการทองราบรื่นดีถ้าเป็นคนโสดนะครับก็บอกว่าความรักราบรื่นดีความรักมันจะสดใสสุขใสนะครับนะเป็นอย่างที่คิดสัปดาห์เดียวนะไม่ใช่ทั้งชีวิตนะครับอ่ะไพ่ใบนี้ดีไปดูตำแหน่งไพ่ใบที่9นะครับตำแหน่งสุภะนะครับ สุภาพเปิดได้ดาวเกตเลข9เหลือเชื่อมากนะครับแม่ดาผมไม่เคยเปิดได้ไพ่ดาวเกตเลข9อันเดียวนะ มานานมากแล้วนะครับดาวเกตเลข9อยู่ตำแหน่งสุภาพคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้คุณจะมีความโชคดีจากมือที่มองไม่เห็นคุณจะมีความโชคดีจากพลังงานที่มองไม่เห็นผมกล้าบอกอย่างนี้เลยเมื่อคุณมีทุกข์เมื่อคุณประสบอะไรที่มันไม่มีทางออกหรือหาทางออกด้วยตัวเองไม่ได้คุณจะรอดจากพลังงานบางอย่างหรือจะเรียกว่าโชคจะเรียกว่าอะไรก็ได้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่สำคัญคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้จะต้องเอาตัวเองไปข้องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะโชคดีไปดูไพ่ตำแหน่งที่5นะครับตำแหน่งการงานกัมมะนะครับตำแหน่งที่5เปิดได้150นะครับอาทิตย์พฤหัสดาวมฤตยูเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้การงาน ถ้าคุณทำงานประจำคุณจะมีข่าวดีหรือว่าผู้ใหญ่จะเกื้อหนุนถ้าคุณทำงานค้าขายจะค้าขายดีจำไว้นะครับการงานนะรับจ้างรับเหมาจะได้งานใหญ่จะได้งานดีแต่เลขศูนย์คือความว่างเปล่าต้องอย่าโลภทำอะไรต้องอย่าโลภและต้องเป็นความลับ อย่าไปพูดเยอะนายเรียกไปพบบอกนี่ฉันจะขึ้นเงินให้เธอนะจากค่าแรงวันละ400เป็น450ออกมาบอกไปทั่วเลยอย่าทำครับไปดูตำแหน่งที่11ลาภะโชคลาภนะครับโชคก็เลขศูนย์ มฤตยูเลขศูนย์คืออากาศธาตุคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ถ้าซื้อเบอร์รายวัน ผมบอกได้เลยว่าถ้าอยากถูกเบอร์รายวันเหมือนคนอื่นที่เขาหลั่นล้ากันนี่นะที่เขาถูกกัน 2-3 วันนี้นะคุณต้องทำใจให้นิ่งเลขศูนย์คืออากาศธาตุอากาศธาตุคือลมหรือเปล่าไม่ใช่ลมมันจะพัดอากาศธาตุคือว่างเปล่านิ่งคนวันอาทิตย์ถ้าจะซื้อเบอร์ต้องคุณต้องใจนิ่งถ้าจะวันไหนใจไม่นิ่งอย่าซื้อ ไปคนวันจันทร์ครับแม่ดา สับไพ่15 ครั้งหลังจากไหว้ครูเสร็จนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15คนมันจะลงท้ายด้วย15ถ้าใครจะทำบุญเป็นเจ้าภาพสวดเทศมหาชาติกับอาจารย์เบิร์ตร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับก็สามารถทำบุญได้ให้ลงท้าย15ก็ได้นะครับก็คือ115 บาท215 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาละนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกดแชร์อาจารย์เบิร์ตอีกสักครั้งได้ไหมครับเพื่อนๆครับเปิดพื้นที่การมองเห็นนะครับเพื่อนๆทั้งหลายที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับไปดูไพ่ใบที่1นะครับ เห็นไหม ผมเปิดไพ่ผมขนลุกเลยเห็นไหม
ค่ะ
ผมเปิดได้พฤหัสราหูเลข5เลข8ผมบอกเลยว่าต้นสัปดาห์ไม่ดีพฤหัสราหูเลข5เลข8และพรุ่งนี้ก็พฤหัสราหูนั่นแหละจะเข้ามาสัมพันธ์กันนะครับคนวันจันทร์สัปดาห์นี้ต้องระวังนะครับไม่ได้58คือหนี้สินและคดีความนี่แหละผมบอกต้นสัปดาห์จะเจอเรื่องนี้และก็ระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่และระวังคนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งการเงินนะครับกระดุมพระเปิดได้27ครับดาวจันทร์ดาวเสาร์27หมายถึงความไม่สมหวังครับเลข2เลข7ดาวจันทร์ดาวเสาร์เป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่แห่งความไม่สมหวังการเงินของคนวันจันทร์สัปดาห์นี้โดยเฉพาะช่วงต้นสัปดาห์ไม่สมหวังไม่เป็นไปอย่างที่คิดคล้ายคนวันอาทิตย์ไหม ไม่เหมือนคนวันอาทิตย์ดีกว่า25มันไม่ได้ดั่งใจมันได้แต่มันไม่ได้ดั่งใจแต่27นี่มันไม่ได้อย่างที่หวัง ไปดูไพ่ใบที่7ครับไพ่ใบที่7เปิดได้16ครับนี่คือไพ่คล้ายคนวันอาทิตย์เลยนะครับ16 แต่ความรักของคุณนั้นคนรักคุณจะเห็นใจ
ค่ะ ค่ะ
คนวันจันทร์ก็บอกว่าถ้าคุณมีทุกข์เนี่ยที่คุณเจอที่ผมบอก2ทุกข์เมื่อกี้นะ ให้คุณคุยกับคนรักคุยกับคู่ครองเขาจะเห็นใจและจะเข้าใจครับ นะไพ่ใบที่9ตำแหน่งสุภะขอบคุณน้องทัศนีด้วยนะครับเปิดได้19
ค่ะ
19คือดาวเกตคล้ายคนวันอาทิตย์มากเลยคนวันจันทร์คล้ายวันอาทิตย์มากเลยอาทิตย์เมื่อกี้เปิดได้9เฉยๆวันจันทร์เปิดได้19 19คืออะไรก็ตามเหนือความคาดหมาย19กับ9ต่างกันอย่างไรต่างครับเพราะว่าไพ่19อาทิตย์ดาวเกตหมายถึงความคาดหมายที่เป็นได้ทั้งร้ายและดี คนวันจันทร์นะครับสัปดาห์นี้จะมีเรื่องที่แบบไม่ได้คาดคิดไม่ได้ตั้งตัวเป็นได้ทั้งร้ายและดีแล้วมันดีหรือร้ายอาจารย์เบิร์ตก็ถ้าดูไพ่2ใบแรกก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องไม่ดีซะมากกว่า นะครับผมเป็นกำลังใจให้นะไปดูไพ่ใบที่10นะครับตำแหน่งการงานคนเกิดวันจันทร์นะครับการงานคนเกิดวันจันทร์ก็ได้ดาวเกตดาวเกตดาวมฤตยูเขาบอกคนเกิดวันจันทร์จะมีข่าวดีเรื่องการงานแบบไม่คาดหมายการงานอย่างเดียวนะครับหรือคนขายของออนไลน์จะขายดีนะครับหรือคนขายของออนไลน์จะขายดีคนวันจันทร์สัปดาห์นี้นะครับจะมีเรื่องชักนำคุณไปให้ไปเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
ศาสตร์ต่างๆเช่นหมอดูร่างทรงพิธีกรรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ผมไม่ได้ห้ามนะคนเราทุกข์ใจก็ไปอย่างนี้ได้แต่ดูให้ดีนะครับดูให้ดีจะมีเรื่องแบบนี้จะมีคนชวนมาไปหาหมอเบิร์ตไหมหมอเบิร์ต <laughs> ผมยกตัวอย่างนะผมไม่อยู่นะครับอ่ะก็จะมีเรื่องแบบนี้เข้ามานะครับไปดูคนเกิดวันอังคารนะครับอังคารคือเลข3เลข3คืออังคารนะครับ1กับ7เป็นดาวคู่ธาตุไฟมันจะมีแต่เรื่องร้อนนะมันร้อนนะ 1 7นะครับแต่พอเป็น1กับ5เป็นดาวคู่มิตรมันจะนิ่งนะสับไพ่8ครั้งนะครับคนเกิดวันอังคารนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8นะครับสับไพ่8ครั้งชาววันอังคารรับคำพยากรณ์ครับอังคารคือเลข 3เลข3คืออังคารนะครับก็อังคารเลข3จะว่าไปเป็นเบอร์นะมาบ่อยๆเลข3นะครับมา35แล้วก็มา38แล้วก็มา83แล้วก็มา37นะครับของเขาดีจริงๆนะครับอ่ะเราไปดูคนเกิดวันอังคารนะครับคนวันอังคารคือเลข3นะครับไปดูไพ่ใบที่1นะครับชาววันอังคารรับคำพยากรณ์นะครับเปิดได้ดาวมฤตยูเลข0นะครับอากาศธาตุครับเหลือเชื่อไหมไพ่มี62ใบเปิดได้ไพ่ใบนี้อีกแล้วนะครับดาวมฤตยูเลข0คืออากาศธาตุเขาบอกคนวันอังคารสัปดาห์นี้นะครับไม่ได้เปิดได้ตำแหน่งตนุนะตนุคือเจ้าชะตาคนวันอังคารสัปดาห์นี้ผมอยากให้คุณนั้นนะครับคุยกับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาอย่างน้อยในรอบสัก 2-3 เดือนนี้นะครับว่าสิ่งใดเราทำแล้ว
ค่ะ
มันเป็นอย่างไรนะครับทบทวนสักนิดนึงอะไรเราทำผิดอะไรเราทำถูกเราจะทำยังไงต่อไปกับเรื่องราวแต่ละเรื่องที่เราพบเจอ อากาศธาตุคือความมี คำมีที่ว่างเขาเรียกว่าว่างเปล่าว่างเปล่าก็คือการคิดทบทวนบางทีไม่ต้องทำอะไรเยอะก็ได้นะครับคิดสักหน่อยนะครับคนวันอังคารนะครับอยู่กับตัวเองบ้าง ไปดูไพ่ใบที่2นะครับและคุณจะมีทางออกของชีวิตนะครับไพ่ใบที่2ตำแหน่งการเงินเหลือเชื่อนะครับดาคนวันอังคารเปิดได้ไพ่ใบเดียวกับคนวันอาทิตย์เลยและตำแหน่งการเงินเหมือนกันเลยคือ25
ค่ะ
25คือความไม่ได้ดั่งใจครับ <coughs> คนวันอังคารสัปดาห์นี้นะครับเรื่องการเงินไม่ได้ดั่งใจคล้ายคนวันอาทิตย์เลยนะครับและจะเสียเงิน จะเสียเงินกับบริวารเสียเงินกับลูกหลานหรือภาระด้วยและก็ไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ
ไม่ได้ดั่งใจลูกหลานนัดหมายว่าจะเอาเงินมาให้เลยไหมไม่มานะครับเป็นอย่างนั้นเลยเขาบอกไม่ได้ดั่งใจนะครับคล้ายคนวันอาทิตย์มากเลยนะครับไปดูไพ่ใบที่7นะครับตำแหน่งความรักนะครับตำแหน่งความรักเปิดได้159นะครับแต่ความรักความรักกลับดีหมดเลยทุกคนนะครับ159เขาบอกว่าสัปดาห์นี้ความรักนะครับ คนวันอังคารถ้าคุณมีทุกข์นะผมอยากให้คุณคุยกับคู่ครองแล้วคุณจะได้สติคุณจะได้ทางออกบางครั้งผัวเมียกันนี่แหละไม่ได้เอานะไม่ได้ผมบอกได้เลยนะผัวเกลียดเมียเมียเกลียดผัวเนี่ยมีน้อยอย่าเอาตัวอย่างน้อยๆมาคิดส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ไม่มีใครรักเราเท่าสามีเราและไม่มีใครรักเราเท่าภรรยาเราหรอกคุณเชื่อผมเถอะ ไอ้ที่เกลียดกันอะไรมันมีแต่มันน้อยมากเพราะฉะนั้นคุณคุยกับเขาเถอะบางคนไม่คุยนะกับผัวกับเมียไปคุยกับคนข้างบ้านไปคุยกับเพื่อนร่วมงานนะครับเอาละนะครับไปดูไพ่ตำแหน่งที่9ตำแหน่งสุภะนะครับ
ค่ะ
ตำแหน่งที่9ตำแหน่งสุภะเปิดได้ดาวพุธดาวเกตเลข4เลข9เปิดได้ดาวเกตอีกแล้วนะครับตำแหน่งนี้แปลกมากนะครับเลข4เลข9เขาเรียกว่าราศีอยู่ที่ปากคนวันอังคารสัปดาห์นี้ถ้าคุณมีเรื่องเกี่ยวกับเอกสารไม่ว่าจะเอกสารกู้แบงก์เอกสารทำวีซ่าจะไปต่างประเทศเอกสารอะไรก็ว่าไป ดีครับ ดีครับถ้าไม่เอกสารใช้ปากก็ดีครับและผมอยากให้คนวันพุธนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้คนวันอังคารนะครับคนวันอังคารจะทำสิ่งใดที่ต้องใช้ปากนะให้หรือต้องไปติดต่อคนอ่ะให้คุณสวดมนต์ก่อน ให้คุณสวดมนต์ก่อนเลยนะบทไหนก็ได้ที่คุณสวดประจำใช้ปากในสวดมนต์และปากนั่นแหละจะพาให้คุณได้ลาภวันอังคารจำผมไว้เถอะสวดมนต์สวดบทท้าวเวสบทอะไรที่คุณนับถือ ไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งการงานตำแหน่งการงานเปิดได้156การงานกลับดีครับอาทิตย์พฤหัสศุกร์นะครับ156ก็บอกการงานสัปดาห์นี้ถ้าทำงานประจำ นายเกื้อหนุนงานราบรื่นมีความสุข
ค่ะ
ถ้าค้าขายสัปดาห์นี้ขายดี ขายของหมดแต่เงินเหลือเงินไม่หมดถ้าทำงานรับจ้างรับเหมาจะได้งานดีใครตกงานไปสมัครงานสัปดาห์นี้จะมีข่าวดี
ค่ะค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภเบอร์รายวันนั่นแหละนะครับเปิดได้89เบอร์รายวันคนวันอังคารดี
ค่ะ ค่ะ
คนวันอังคารดีผมบอกให้ก็ได้ว่า89เป็นเลขโชคลาภแต่มาพร้อมความโลภคุณอย่าโลภคุณไปดูไพ่ใบที่1เลข0ถ้าคุณโลภคุณจะเจ๊งไปดูดวงคนวันพุธกลางวันนะครับ
ค่ะ ค่ะน้องวีรการนะคะ17ดวงค่ะ
เพื่อนๆเราน่ารักนะครับไม่ได้น่ารักส่วนใหญ่น่ารักนะฮะเราได้เจอกันก็น่ารักนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะคุณทองดีนะคะอาจารย์ใจดีมากนะคะส่งดาวให้200ดวงค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ทองดีนะครับดูคนเกิดวันพุธนะครับแม่ดาไพ่ใบที่1ตำแหน่งตนุเปิดได้158เห็นไหม เห็นไหมว่าดาวพฤหัสเลข5ดาวราหูเลข8ก็วนเวียนอยู่กับคนประมาณนี้แหละคนวันจันทร์อังคารพุธนี่แหละนะครับคนวันพุธสัปดาห์นี้อาทิตย์คือสิ่งที่คุณตั้งใจพฤหัสคือความสำเร็จราหูคืออุปสรรคคนวันพุธสัปดาห์นี้ไม่ได้ตั้งใจทำสิ่งใดนะจะมีคนนินทา
ค่ะ
จะไปเปิดร้านขายข้าวมันไก่เพื่อนเพื่อนรู้ก็บอกเอ้ยเองไปไม่รอดหรอกข้าวกล่องก็ขายก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมล่ะเจ๊งคือจะมีเรื่องอย่างเงี้ยเข้ามาตลอดมีคนนินทาพอเราเริ่มซื้อทองซื้อหยองใส่หน่อย ไปเป็นเมียน้อยเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้คือแบบพอเราได้ขึ้นเงินเดือนหน่อยเลื่อนตำแหน่งหน่อยแหมไปเรียนนายละสิอะไรคือคนพูดจะเจออาการเนี้ยนะ อย่าท้อคุณเชื่อผมว่าคุณอย่าท้อและ15จะทำงานทันที15คือความสำเร็จนะอย่าไปท้อตรงราหูเลข8เอาละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูตำแหน่งการเงินนะครับผมยกตัวอย่างได้เห็นภาพเลยไหม
ค่ะเพื่อนๆนะคะ 3,000กับ29ท่านนะคะ
นะยกตัวอย่างได้เห็นภาพเลยไหมเดี๋ยวไปดูดาวตอนท้ายไม่ต้องกลัวทั้งคนเกิดทั้ง8วันแหละนะครับใครยังอยู่นะครับและผมไม่ค่อยบอกย้อนหลังนะผมบอกไว้ก่อนนะครับอ่ะใครดูย้อนหลังยินดีและถ้าเจอโฆษณาอย่ากดข้ามดูให้จบนะเป็นรายได้ของอาจารย์เบิร์ตนะครับไปดูตำแหน่งการเงิน35เลข3เลข5อังคารพฤหัสเขาว่าเลขอะไรไม่ได้คุณรู้ไหม35เขาเรียกว่าเป็นเลขแห่งความยากลำบากอุปสรรค
ค่ะ
จะเสียทรัพย์เพราะผู้ชายผู้ชายจะทำให้เสียทรัพย์หรือเป็นอุปสรรคเรื่องการเงินผู้ชาย นะครับจำไว้นะครับ2ทำคุณกับคนไม่ขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการเงินสามารถไม่ใช่เลขที่เสียเรื่องการเงินแต่อย่างที่บอกเนี่ยมันเป็นเลขอุปสรรคเป็นเลขปัญหาและเลขทำคุณกับคนไม่ขึ้นผู้ชายหรือคนอายุน้อยถ้ารับปากคุณเรื่องการเงิน มักไม่เป็นไปตามนัด เอาล่ะนะครับไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งความรักครับพี่สุขวุฒิคนวันอังคารนะพี่นะอ่ะความรักเป็น27ตั้งแต่ดูไพ่มาจนถึงคนวันพุธนี่แหละเพิ่งมีคนวันพุธนี่แหละเปิดได้27ความรักของคนวันพุธสัปดาห์นี้ไม่มีความสุขไม่ได้27คือเลขอมทุกข์เลขแห่งความคิดมากเลขแห่งความไม่สมหวังบางทีสามีบอกว่าเนี่ยเธอเดี๋ยววันศุกร์นี้นะฉันจะพาเธอไปเที่ยวพูลวิลล่าใช่ไหมไปไหนไปของคุณอะพูลวิลล่ารู้จักพูลวิลล่าไหม
ใช่ค่ะ
ที่พักที่มีสระว่ายน้ำปรากฏว่าสามีเจอประชุมด่วนมีเจ้านายมาจากต่างประเทศเสาร์อาทิตย์ต้องไปรับเจ้านาย นี่แหละเขาเรียกไม่สมหวังเข้าใจยัง <laughs> เอาไปดูนะครับไปดูไพ่ใบที่9นะยกตัวอย่างเอาได้ประมาณตัวอย่างเดียวไม่งั้นมันเยอะไพ่ใบที่9ตอนนี้สุภาพ ดาคุณสังเกตไหมว่าผมเปิดไพ่นี้ได้ทุกวันเลยอะเลข0เนี่ย
ค่ะ
เลข0คือความว่างเปล่าคืออากาศธาตุตำแหน่งสุภาพเป็นอากาศธาตุ
ค่ะ
อากาศธาตุสุภาพสุภาพหมายถึงอะไรความสำเร็จความราบรื่นความฟื้นตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนวันพุธสัปดาห์นี้ ถ้าสวดมนต์เป็นผมอยากให้คุณสวดมนต์ ก็หนูก็สวดบ้างอยู่แล้วอาจารย์เบิร์ตวันพระลองสวดทุกวัน และก็สวดบทคาถาดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณกำลังประสบอยู่ คุณจะโชคดีแบบเหนือความคาดหมาย บอกได้เลยไปดูไพ่ใบที่10เช่นคาถาเงินล้านอย่างเงี้ยคาถาหลวงพ่อปานอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะสวดแล้วก็สวดว่างๆนะไม่ใช่แบบไปสวดไปฟังเพลงไปนะดูไพ่ใบที่10นะครับเปิดได้ดาวเสาร์ดาวมฤตยูตำแหน่งการงานการงานก็ไม่สมหวังและระวังได้รับการเจ็บไข้ได้ป่วยจากการงานโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวคนมาพูดนะครับใครที่มีโรคประจำตัวอาจจะได้รับความเจ็บไข้ได้ป่วยจากการทำงานและการงานสัปดาห์นี้เครียดเครียดเรื่องการงานทุกข์เครียดการงานมีอุปสรรคมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ดาว7ดาวเลข7ดาวเลข0เนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคแบบความเครียดมากกว่าอุปสรรคจริงๆบางทีอุปสรรคจริงไม่ได้ใหญ่แต่เครียดนำเครียดไปก่อนประมาณนี้นะครับเอาล่ะนะครับต่างกับ37
ค่ะ ค่ะ
37เนี่ยอุปสรรคจริงอุปสรรคจริงๆเลยโอ้ปัญหาเยอะแยะเลยทำไอ้นู่นก็จะไปลงไซต์ก่อสร้างน้ำท่วมรถเข้าไม่ได้ตอกเสาเข็มไม่ได้นี่เขาเรียกอุปสรรคแต่70นี่อุปสรรคที่เป็นงานจริงๆไม่มากแต่ความเครียดมากกว่าเอ้าไปดูตำแหน่งที่11ตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับเปิดได้128เอาละอาทิตย์จันทร์ราหูนะครับก็บอกจันทร์ก็คืออาทิตย์ใช่ไหมสุริยะบัพพาจันทร์ก็คือจันทร์ก็จันทร์บัพพาและราหูก็ราหูบัพพา128คนวันพุธใครที่มีหนี้มีสินมีรายจ่ายก็บอกดวงดีดวงดีเรื่องโชคลาภ ดีนะมีราย
ค่ะ
จ่ายก็บอกจะถูกเบอร์รายวันนะครับดาวพฤหัสขยับครั้งนี้คนราหูต้องระวังสิ่งแรกที่ต้องระวังคือความมีสติความโลภจะทำให้คนราหูประสบปัญหาอย่างแน่นอนครับราหูจะประสบปัญหาเพราะความโลภดาวศุกร์การเงินกำลังเดินเข้าตำแหน่งมรณะจำอาจารย์เบิร์ตไว้ว่าถ้าคุณทำอะไรแล้วโลภทำอะไรเกินตัวคุณจะมีปัญหาทันทีครับเอาล่ะนะครับไปดูไพ่ใบที่1ครับคนราหูนะครับไพ่ใบที่1ตำแหน่งตนุนะครับตำแหน่งตนุเปิดได้ดาวเสาร์เลข7ครับดาวเสาร์เลข7เขาบอกว่าดาวเสาร์เลข7เนี่ยเป็นเรื่องของการคิดมากคนราหูสัปดาห์นี้จะมีเรื่องของการต้องคิด
ค่ะ
คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นคิดสารพัดคิดเรื่องเก่าและก็คิดเรื่องใหม่ ดาวเสาร์ตำแหน่งตนุไม่ใช่ดาวที่ดีแต่พอเป็นคนราหูก็เขากลับทายว่าดาวเสาร์เป็นคู่มิตรด้วยไอ้คิดแต่มันคิดแน่ดาวเสาร์ยังไงก็ต้องทายเสียดาวเสาร์คือความทุกข์เสียแต่ในบนความทุกข์นั้นดาวเสาร์คือดาวคู่มิตรของคนเกิดราหูเขาบอกคนราหูสัปดาห์นี้จะมีคนสนิทคนไปมาหาสู่
ค่ะ
เพื่อนคู่มิตรเพื่อนคู่มิตรมิตรคู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับคนราหูจะมีเรื่องของการคนรู้ใจคนสนิทจะพบเจอกันจะเข้าติดต่อหรืออะไรมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับสัปดาห์นี้นะครับจะมีเรื่องแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เอาละไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งการเงินเปิดได้1 2 3ครับ อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับไพ่1 2 3เขาบอกเป็นไพ่การเงินแบบณเมตตาบารมีศิลปะการเงินจะไหลเวียนดีมากแต่1 2 3เป็นเบี้ยหัวแตก อาทิตย์จันทร์อังคารนี่แปลกมากอาทิตย์อยู่กับพฤหัสเป็นเงินก้อนแต่พออยู่กับจันทร์อังคารกลายเป็นเงินเบี้ยหัวแตกทันทีนะครับ1 2 3เป็นเบี้ยหัวแตกแต่หาเงินดีมาก เบี้ยหัวแตกหรือไม่เบี้ยหัวแตกหรอกได้ดีนี่แหละแต่ก็จ่ายจุกจิก ก็ได้เหมือนกัน นะครับหาได้1,000จ่ายทีละ50 20ทีหมด1,000ประมาณนั้นไปดูตำแหน่งความรักนะครับเมื่อกี้ผมสะอึกนะครับไปดูตำแหน่งความรักนะครับไปได้16ไพ่ใบเดียวคนมาอาทิตย์เลยเห็นไหม16คือความราบรื่นความรักก็บอกผัวเมียคนมันราหูนะครับต้องคุยกันเนี่ยคุณสังเกตไหมเกือบทุกวันยกเว้นวันพุธนะเปิดได้16
ค่ะ
16หมดเลยสังเกตไหมก็คือมันต้องคุยกันนะครับไพ่ผัวเมียต้องคุยกันไปดูตำแหน่งสุภาพนะครับ
ค่ะ
ตำแหน่งสุภาพเปิดได้ราหูกับดาวเกตเลข8เลข9นี่คือความโชคดีคนราหูนี่แปลกช่วงนี้นะทำอะไรจะมีความโชคดีพอจะแย่จะแย่เอามีอันนี้เข้ามาพอจะแย่จะแย่มีอันนี้เข้ามาก็เรียกว่ามีเทวดาอยู่ข้างคุณไปดูตำแหน่งการงานตำแหน่งไพ่ใบที่10นะครับเปิดได้156ครับ
ค่ะ
1อาทิตย์คือสิ่งที่ตั้งใจ5คือความสำเร็จ6คือการเงินการงานของคนวัน ราหูสัปดาห์นี้เขาเรียกงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข
ค่ะ
งานเงินของคุณมาจากการงานบางทีเงินอาจจะยังไม่ได้จริงๆแต่ได้อะไรดีๆไปพบเจออะไรดีๆเข้าเรื่องการงานการเงินไปดูตำแหน่งโชคลาภเป็นอย่างไรโชคลาภเปิดได้ราหูเปิดได้ตัวเอง ราหูก็คือโชคลาภโชคลาภก็คือราหูแต่ราหูก็คือความโลภความโลภก็คือราหูเพราะฉะนั้นซื้อเลขซื้อเบอร์สัปดาห์นี้คนราหูจะถูกเบอร์เกือบทุกวันแหละแต่อย่าซื้อมากบอกได้เลยกล้าฟันชกเลยเปิดราหูได้ถึง2ใบกล้าฟันเลยดีกว่าเปิดได้8
ค่ะ
9กับ8นะครับราหูคือเลข8นะครับไปดูคนพฤหัสนะครับไพ่ใบที่1นะครับไพ่ใบที่1เปิดได้ดาวพุธดาวศุกร์เลข4 เลข6ไพ่ใบนี้ดีนะครับ
ค่ะ
ดาวพุธดาวศุกร์ในความเป็นจริงดาวพุธดาวศุกร์ก็อยู่เขาเรียกว่าไขว้กันอยู่นะพุธหมายถึงเกณฑ์การเจรจาติดต่อเดินทางสื่อสารศุกร์หมายถึงการเงิน โดยรวมไพ่ใบนี้หมายถึงคนวันพฤหัสสัปดาห์นี้มีเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินเช่นติดต่อเรื่องการเงินเดินทางเรื่องการเงินหรือการหมุนเงินไพ่ใบนี้เป็นไพ่ธาตุน้ำไปดูการเงินเลยนะครับไปดูไพ่ใบที่2นะครับตำแหน่งการเงินดาผมเปิดได้ไพ่ใบนี้อีกแล้วคุณคิดว่าไพ่มี62ใบนะพูดจริงๆไพ่มี62ใบเปิดได้ดาวมฤตยูเลข0เลข0นี้เอาแปลเป็นด้านดีก่อนด้านดีเขาบอกว่าคนวันพฤหัสสัปดาห์นี้ใจต้องนิ่งเรื่องการเงิน
อืม ค่ะ
ได้เงินมา100,000ปรากฏว่าลูกมันอ้อนลูกมันบอกว่าแม่ตอนนี้หนูจะเอาไปทำไอ้นั่นทำไอ้นี่คุณต้องทำใจนิ่งๆอย่าไปหลงคารมใครถ้ามีเงินต่อมานะครับเลข0หมายถึงรูรั่วเก็บตังค์ไม่อยู่มีเรื่องเสียตังค์นะครับเอาละนะครับเอาละไปดูไพ่ใบที่7นะครับตำแหน่งความรักนะครับตำแหน่งความรักเปิดได้2
ค่ะ
3คนวันพฤหัสนะครับ2 3เป็นความรักแบบถ้าเป็นคนโสดก็บอกว่าแหมสัปดาห์นี้ไม่รู้ทำไมฉันรู้สึกฉันมีเสน่ห์ ฉันรู้สึกฉันมีเสน่ห์เหลือเกินสัปดาห์นี้คนโสดถ้าคนมีผัวมีเมียแล้วก็บอกสัปดาห์นี้ไม่รู้ทำไมผัวฉันมันหึงฉันเหลือเกินไม่รู้หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็เอ๊ะทำไมเมียมันหึงฉันเหลือเกินสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องหึงหวงนะพ่อแง่แม่งอนประมาณนี้นะครับแปลกนะเพิ่งเปิดได้ในไพ่2 3นะครับไปดูไพ่ใบที่9กินน้ำหน่อยไม่ได้นะครับไปดูไพ่ใบที่9นะครับตำแหน่งสุภะนะครับตำแหน่งสุภะเปิดได้เลข1เลข0นะครับเลข1เลข0นะครับเลข1เลข0ก็บอกว่าคนวันพฤหัสสัปดาห์นี้ต้องพึ่งตัวเองนะครับพึ่งใครไม่ค่อยจะได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนะ
ค่ะ
ก็ได้วิพูดเองนะครับเลข1เลข0หมายถึง
ค่ะ
พึ่งใครไม่ได้นะครับคนพฤหัสต้องพึ่งตัวเองนะครับเอาละไม่เป็นไรคนพฤหัสช่วงนี้ดาวเริ่มดีนะอดทนสักนิดนึงไปดูไพ่ตำแหน่งที่10ตำแหน่งการงานนะครับเปิดได้50นะครับ50คือพฤหัสคือความสำเร็จเลข0คือความ เขาเรียกว่าความลับคนวันพฤหัสนะครับ เวลาคุณทำอะไรคุณอย่าบอกคนเยอะได้ไหม นี่เธอฉันจะไปสมัครงานคือพฤหัสก็บอกทำอะไรให้ทำในทางลับทำอะไรให้ทำในทาง ไม่เปิดเผยนะเขาบอกจะดีจะได้อะไรดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยใครสมัครงานจะได้งานทำด้วยนะครับไปดูตำแหน่งโชคลาภลาภะนะครับไพ่ตำแหน่งที่11เปิดได้89นี่ก็เป็นไพ่ที่มาเหลือเกิน89เนี่ยนะ คนพฤหัสก็จะมีโชคลาภนะ89คือไพ่แห่งโชคลาภจำผมมาเลยจะมีโชคลาภเบอร์รายวันนี่แหละนะครับแต่เลข89เป็นเลขแห่งความโลภก็อย่าโลภนะครับไปดูคนวันศุกร์นะครับงวดนี้เบอร์ออกวันอังคารคนวันศุกร์ก็ดีนะอังคารกับศุกร์เนี่ยถูกกันอ่ะไปดูไพ่ที่1นะครับไพ่ใบที่1ไปได้4 5นะครับ4หมายถึงการเจรจาติดต่อสื่อสาร5หมายถึงความสำเร็จและผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกคนวันศุกร์สัปดาห์นี้ถ้าติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่จะดี ผู้หลักผู้ใหญ่ธนาคารก็ดีไปอะไรก็ดีสมัครงานก็ดีหรือจะได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ ดีนะครับไปติดต่อผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จไปดูไพ่ที่2ตำแหน่งการเงินนะครับเปิดได้1 2 4ไพ่ใบนี้ยังไม่เคยเปิดได้เลยตั้งแต่ดูมาจนถึงวันศุกร์นะครับ1คือสิ่งที่ตั้งใจ2คือการเงินเงินสด4คือการหมุนเงินคนวันศุกร์สัปดาห์นี้เรื่องการเงินผมบอกได้เลยว่าโดยส่วนใหญ่คนวันศุกร์โดยส่วนใหญ่การเงินดีและใครเป็นหนี้เป็นสินสัปดาห์นี้บอกได้เลยว่าชักหน้าถึงหลังถ้าจะไปเจรจาหนี้ขอลดต้นลดดอกหรือว่าจะปิดอะไรนะผมบอกได้เลยว่าดีมากนะครับ
ค่ะ
อ่ะสร้างหนี้ก็ดีถ้าอยากจะสร้างนะครับไปดูไพ่ใบที่7นะครับการเงินดีราบรื่นที่7ความรักนะครับเปิดได้เลข7เลข0ดาวเสาร์ดาวมฤตยูคนวันศุกร์สัปดาห์นี้มีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องเครียดเกี่ยวกับความรักถ้าคนโสดก็เครียดเหลือเกินเอ๊ะเขาจะรักเราไหมเขาจะชอบเราไหมเขามีคนอื่นหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นผัวเมียกันก็บอกว่ามีเรื่องความในใจมีเรื่องความทุกข์บอกใครไม่ได้
ค่ะ
นะครับเอาละนะครับไปดู เลข7เลข0จำไปนะอาจจะไม่ใช่ปัญหาจริงๆแต่คุณเครียดเข้าใจไหมอาจจะไม่ใช่ปัญหาจริงเช่นคิดว่าสามีเราไปมีใครหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้มีจริงแต่คุณเครียดนะครับเอาละไปดูไพ่ใบที่9ตำแหน่งสุภะนะครับตำแหน่งสุภะเปิดได้เลข3เลข9ดาวอังคารดาวเกตดาวคู่นี้ให้ระวังอุบัติเหตุ คนวันศุกร์นะครับสัปดาห์นี้ให้ระวังอุบัติเหตุ เลข3เลข9เป็นความฉับพลันระวังจะมีข่าวร้ายนะครับอาจจะมีญาติผู้ใหญ่นะครับเจ็บป่วยญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยญาติผู้ใหญ่ไม่สบายหรือมากกว่านั้นนะครับระวังให้ดีนะครับสุภะนะครับเลข3เลข9ไปดูไพ่ใบที่10ตำแหน่งการงานเปิดได้ศุกร์ราหูครับเขาบอกว่าคนวันศุกร์สัปดาห์นี้นะครับใครทำงานแบบรับใครทำงานแบบเป็นจ็อบอะที่ไม่ใช่งานประจำแบบอาจารย์เบิร์ดอะจะได้งานใหญ่นะคนวันศุกร์ใครทำงานแบบเป็นจ็อบจะได้งานใหญ่จะมีงานใหญ่ๆเข้ามางานรับจ้างรับเหมาแต่ระวังให้ดีระวังเขาโกงระวังเขาหลอกจำไว้นะ
ค่ะ
ถ้าคุณไตร่ตรองจนดีแล้วสัปดาห์นี้เลข6เลข8คือเลขเจ้าสัวจะได้งานใหญ่จะได้อะไรดีๆย้ำว่าต้องคนทำอาชีพส่วนตัวเท่านั้นอาชีพประจำภาพนี้ตัดไปเพราะมันเหมือนเดิมไปดูไพ่ใบที่11ตำแหน่งโชคลาภเปิดได้158นะครับโชคลาภของคนวันศุกร์สัปดาห์นี้ถือว่ามีเรื่อยๆแต่อย่าซื้อทุกวันหรืออย่าซื้อทุกหวย158เป็นเลขที่ดีแต่ไม่ใช่ดีมากมันมีความโลภและอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวไปดูคนวันเสาร์ไพ่ใบที่1ครับไพ่ใบที่1เปิดได้พฤหัสเสาร์เลยเชื่อไหมไพ่นี้เข้มขลังมากนะไม่ได้เลข5เลข7เลข5เลข7เขาเรียกว่าเป็นเลขแห่งความยากลำบากคนวันเสาร์สัปดาห์นี้ยังมีเรื่องต้องยากลำบากมีเรื่องต้องอุปสรรคมีเรื่องต้องคิดต้องทำอีกหลายอย่างที่ยังไม่เสร็จ57คืออดทนต่อความยากลำบากในความเป็นจริงดาวย้ายวันจันทร์ดาวเลข5นะเหมือนยกภูเขาออกจากอกแต่สำหรับบางคนวันเสาร์แล้วดาวเพิ่งย้ายไงปัญหามันยังไม่จบเลข57คือยังต้องอดทนต่อความยากลำบากยังต้องอดทนต่อการ ประหยัดยังต้องอดทนต่องานที่หนักยังต้องอดทนต่ออะไรก็ว่าไปนะครับไปดูไพ่ใบที่2ตำแหน่งการเงินครับตำแหน่งการเงินเปิดได้146นะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์แต่การเงินคนวันเสาร์กลับหมุนเงินได้ดีมากครับคนวันเสาร์สัปดาห์นี้การเงินเป็นธาตุน้ำเย็นเหลือเกินบอกได้เลยหมุนเงินได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นหนี้ไม่ว่าจะมีรายจ่าย ทั้งหมุนเข้าและหมุนออก นะครับตั้งใจหมุนอะไรดีเลยนะครับการเงินแบบนี้เขาเรียกการเงินแบบธาตุน้ำดีนะครับไปดูไพ่ใบที่7ตำแหน่งความรักครับตำแหน่งความรักเปิดได้3 5ความรักสัปดาห์นี้ไม่ค่อยจะดีมีเรื่องขัดอกขัดใจไม่เป็นอย่างที่เราคิดไม่เป็นอย่างที่เราหวังแฟนคุณนั่นแหละนะครับมีเรื่องอย่างนี้ทะเลาะเบาะแว้งนะครับแต่เป็นการทะเลาะเบาะแว้งแบบไม่เป็นดั่งใจไม่ใช่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมากมายนะครับไปดูไพ่ใบที่9ตำแหน่งสุภะครับสุภะเปิดได้ดาวจันทร์เลข2เขาบอกว่าคนวันเสาร์สัปดาห์นี้เลข2คือเงินสดครับ
ค่ะ
จะได้เงินสดเข้าเป๋าจะได้เงินสดเข้าเป๋ามาจากไหนบ้างอาจารย์เบิร์ตก็อาจจะมาจากการทำงานหรือว่าไปวางบิลไว้แล้วก็สัปดาห์นี้เงินเข้าหรือไปกู้แบงค์ไว้สัปดาห์นี้เขาอนุมัติได้เป็นเงินสดเข้าประมาณนี้นะครับดาวจันทร์คือเงินสดเงินสดคือดาวจันทร์ดีไปดูตำแหน่งที่10นะครับตำแหน่งการงานเปิดได้พุธศุกร์ก็พุธศุกร์อีกแล้วคนวันเสาร์สัปดาห์นี้มีเรื่องของการเดินทาง
ค่ะ
จะต้องมีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของการติดต่อเจรจาสื่อสารโอ้สัปดาห์นี้โทรเยอะเหลือเกินหรือมีคนโทรมาหาหรือมีคนมาหาหรือไปหาใครที่เป็นเรื่องการงานแล้วก็ราบรื่นบอกได้เลยสัปดาห์นี้ราบรื่นนัดหมายลูกค้าไปกี่รายเจอหมดขายได้หมดประมาณนี้ไปดูโชคลาภลาภะครับ ก็ได้ไพ่ใบนี้อีกเหลือเชื่อคน8วันเปิดได้ทุกวันเลย เลข0ดาวมฤตยูอากาศธาตุอยู่ตำแหน่งลาภะคนวันเสาร์ซื้อเบอร์ก็ต้องใจนิ่งๆไม่ต้องซื้อทุกวัน
ค่ะ
ซื้อทุกวันจะขาดทุนผมบอกให้เลยคนวันเสาร์หรือว่าไม่ต้องซื้อทุกหวยก็ได้ อากาศธาตุคือซื้อด้วยสติซื้อนิ่งๆอย่าไปมุ่งอย่าไปมั่นอย่าไปเพ่งมันมากนะครับไพ่ใบนี้ถ้าคุณไปมุ่งไปเพ่งมันมากไปลุ้นมันทุกหวยนะคุณจะเจ๊งคุณจะมีปัญหานะครับแต่ก็เราลาเพื่อนๆเถอะนะครับได้เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับอย่าลืมว่า
ค่ะขอบคุณนะคะ
บ้านใหม่อาจารย์เบิร์ตไปได้ 2แบบ
ติดตามนะคะ
ไปแบบไปเป็นเพื่อนลูกผมก่อนและผมจะไปดึงเข้าเป็นเพื่อนลูกผมด้วย ID 25432044 25432044 25432044 วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 ถ้าคุณกระโดดไปเป็นเพื่อนผมเลยก็ได้เครื่องหมายก้นหอยเบิร์ดขีด IT ขีดล่างนะครับเบิร์ดขีด IT ถ้าคุณทำเป็นและวิธีสุดท้ายโทรหาดาพรุ่งนี้ 10 โมงครึ่งจะอธิบายจนทำเป็น
ค่ะ
ตอนนี้มีช่องทางเดียวเท่านั้นครับที่ติดต่อกันได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่เป็นคนเชียงใหม่นะครับเจออาจารย์เบิร์ดกับแม่ดาได้ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับที่วัดแม่จามเทวีช่วงเช้าถึงเที่ยง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเจอกันที่นั่นนะครับหรือคนลำพูนนะครับ
ค่ะไปเจอได้นะคะค่ะ56ค่ะ
เอาล่ะขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนอนหลับฝันดีปลดหนี้มีเงินใช้พรุ่งนี้ 1 ทุ่มครึ่งเจอกัน
ค่ะ
นะครับ
คืนวันพุธเรานอนที่ลำปางนะคะเราจะไปพระธาตุใช่ไหมคะ
ครับ คุณนอนลำปางหรือคืนพุธ
ใช่ค่ะ
ก็ไหนบอกจะนอนที่โรงแรม เรานอนที่โรงแรมนะฮะไม่ได้ <laughs> เอาละแซวดานะดาวหลับ
นั่งหลับค่ะไลฟ์ไปหลับไปเหนื่อยมากเลย
นั่งหลับนะครับหลับดาวก็หลับดาวก็หลับเมื่อกี้ที่ผมสะกิดเอา
เหนื่อยมากเลยค่ะ
เราเหนื่อยแต่เราก็ทำหน้าที่ของเราจนจบนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูเราจนจบเหมือนกันนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ